เก้าศูนย์เก้าศูนย์เก้าศูนย์เลขเทพท้าวเวสสุวรรณของเข้า ที่อาสมฤาษีเณรครับ ที่อยุธยานะครับ เดี๋ยวเข้าไปข้างในครับ ดูเลขอ่างน้ำมนต์ที่อาสมฤาษีเณรไปด้วยกันเลยนะครับ จับคู่กันเอานะครับ เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นครับ ผมขอบคุณครับ อันนี้เป็นเลขธูปของกุมารเจ้าสัวเฮงนะครับ รอบงวดวันที่หนึ่งมีเอเมษานะครับหนึ่งเมษาสองห้า หกเจ็ดนะครับ ก่อนสงกรานต์นะครับรวยรวยปังๆไปด้วยกันนะครับ ถ้าใครไม่ชอบก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ใครชอบก็ให้ไปจับคู่กันเอานะครับ ซุ้มเข้ามาซุ้มเข้ามา เก้าศูนย์ตัวที่สามบ่ค่อยสัตว์ครับแต่ฟ้าน้อยเห็นเป็นน่าจะเป็นหกครับ เก้าศูนย์หกครับ ฟ้าน้อยพาเที่ยวเห็นเป็นเก้าศูนย์หกนะครับเด้อขอบคุณครับที่ชมคลิปของฟ้าน้อยพาเที่ยวนะครับเด้อเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับเด้อ อย่าลืมติดกดติดตามช่องฟ้าน้อยพาเที่ยวด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ฟ้าน้อยครับกดกระดิ่งน้ำในเด้อครับเด้อขอบคุณครับฟ้าน้อยไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับโชคดีมีใช้กันสู้ผู้ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์นะครับ เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ สรุปอีกรอบนะครับเก้าเจ็ดศูนย์ครับเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าศูนย์เก้าเก้าศูนย์นะครับเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ หนึ่งแปดแปดหนึ่งครับให้จับคู่กันเอาครับ ผู้ใดมักตัวใดก็ให้จับคู่กันเอาเด้อครับเด้อหนึ่งเก้าแปดครับสรุปครับ